Sake Bomb Body Lexus LC500 ที่เพิ่งลงแตะ track 402 เมตรเป็นครั้งแรกครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ กับเวลา 5.64 วินาที ความเร็วปลาย 261 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราวๆ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ และที่สำคัญนะครับ คือคันนี้ได้อันดับหนึ่งของคลาส Outlaw and Extreme ในรายการ World Cup Final ด้วยครับ
ขอเข้าไปดูหน่อยครับ คัน Sake Bomb โครงเป็น Pro Mod นี่ถังน้ำมันอะไรทุกอย่างจะไว้นี้มีถ่วงน้ำหนักอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ขอเข้ามาดูโทโบก็ไซส์ใหญ่แต่เขาจำไม่ได้เมื่อกี้ช่างเขาจำไม่ได้ว่าไซส์อะไรแต่รู้ว่าใหญ่ แต่เครื่องเหมือนกันนะครับ หมอ Pro Mod มันจะไม่มีพวก เหล็กพวกอะไรแล้ว ก็ feel เหมือน frame บ้านเรา ก็เป็น Pro Mod แบบนี้นะครับ สูตรเดียวกันหมดครับ ไม่มี wastegate แล้วก็ใช้ไอ เลนส์ไฟฟ้าคุมหมดเลยครับ ข้างก็ frame ก็ feel เดียวกับพี่อ๋อเลยนะอ๋อแต่ทางน็อตอยู่นี่ เขายังฉีดดูพวกเกียร์ดูพวกอะไรเลยครับ เขาให้เสื้อเรามาด้วย โคตรน่ารักเลย แต่ล้อเวล เฟืองท้ายมาร์ควิลเลียมเหมือนกับลูกพี่ครับคันนี้ผมว่าเวลาต้องดีเรื่อยๆแน่ๆเลย